สวัสดีครับ ที่นี่ลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง 5 นะครับ 0897806126 นะครับ อันนี้จะอัปเดตเกี่ยวกับลำโพงนะครับ เป็นงานยุโรป ตัวนี้จะเป็น B&W นะครับ CM5 นะครับ สวยครับ สภาพใหม่กริบเลยครับ CM5 นะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สวย CM5 B&W นะครับ เสียงดีมากครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น 685 นะครับ รุ่นนี้ 685 นะครับ ดอก 6 นิ้วครึ่งนะครับ B&W เหมือนกันนะครับ เสียงเพราะมากครับ 685 B&W นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็น Monitor Audio V4 นะครับ เป็นมอนิเตอร์เสียงดีมากครับ มอนิเตอร์นี่ก็งานอังกฤษเหมือนกันนะครับ ตัวล่างก็เป็น Modern Shot นะครับ ดอก 8 นิ้วนะครับ เป็นงานอังกฤษนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคลิปครับ ยี่ห้อคลิปครับ ดอก 6 นิ้วนะครับ ของอังกฤษนะครับ เสียงเพราะมากครับคลิป ตัวนี้ก็จะเป็น NHT นะครับ NHT นะครับ นะครับคู่แล้วก็จะมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งก็เป็น NHT เหมือนกันนะครับ เสียงดีครับ Black Piano แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น B&W เหมือนกันครับอันนี้601 ST ครับ 601 ST นะครับ สวยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ELAC ครับ ELAC 108 ELAC เยอรมันที่ตัวนี้ก็จะเป็น NSF 700 ครับ Yamaha นะครับ NSF Black Piano นะครับ Black Piano อันนี้เป็น Integrate Combis Integrate Combis นะครับนี่รุ่น CXA 600นี่ก็จะเป็นเคปครับเคป Q500 นะครับ นี่ก็จะเป็น PHB Image 5 นะครับ นี่ก็จะเป็น Yamaha ตองเจ็ดนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ตัวนี้ตองเจ็ดนี่โบสนะครับ 301V ครับ นี่ก็จะเป็น Yamaha นะครับนี่ก็ center PSB ครับ นี่เป็น Tannoy ครับรุ่นนี้เสียงดีมากครับ ตอนนี้ก็จะเป็น AVR ของ Onkyo นะครับ AVR Onkyo ตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะครับ อันนี้เป็น ITT นะครับ ITT เสียงดีมากครับ รับ AM FM เป๊ะเลยครับ โอ้นี้ก็จะเป็น อันนี้เครื่องเล่น CD นะครับ อันนี้ไป 220 ได้ครับ Denon Victor Denon นี่เป็น AVR ตัวนี้รุ่นใหม่อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Harman Kardon Yamaha นะครับ AVR นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น Subwoofer ของ Velodyne นะครับ อันนี้ก็จะเป็น AVR นะครับ AVR Denon นะครับพวกนี้ใช้งานได้ปกติครับ ด้านนี้ก็จะเป็นซับวูเฟอร์ 12 นิ้วนะครับ ใหม่กริบเลยครับ ยังไม่ได้แกะเลยครับ ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับตัวนี้ใหม่เพิ่งเข้ามา โทรมาสอบถามได้ครับ 0897806126 ติดถนนใหญ่นะครับ ตัวนี้หาง่ายครับ ตัวนี้ติดถนนใหญ่เลยครับ ตัวนี้รถวิ่งผ่านตลอด ติดกับหมู่บ้านวราบดินทร์นะครับ อยู่ในโซนอาหารครัวยาเนยนะครับ ติดกับหมู่บ้านวราบดินทร์แล้วก็ติดกับบิ๊กซีลำลูกกาคลอง 5 นะครับ โทรมาถามได้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ